สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ อันนี้พิกัดอยู่ศรีสะเกษพี่น้องครับ บ้านผีสิง
อย่างนี้เนาะบัดนี้ บัดพี่สิงมันแต่ได้มีแต่คน
ไผเป็นหยังล่ะหั่น
ไม่แก้ม
ฮะ โอ้ พี่แก้ม นอนหลับ
ของเจ้าของ
บ่ได้มีตาเนาะบ่ได้มีตาหลังเนาะ
ถ้าเป็นงูแล้วเป็นตะชกมันเนาะ
เอายามาให้พอถ้าเป็นถ้าจ้างมึงถ้าจ้างมึงจ้างมึง
โอ๊ย
จ้างกูมึงแล้วกู
เป็นไงเอามาลอยไทยกูตะเหิงอีกว่ะ
โอ้ย
กับเพิ่มเพิ่มเพิ่มบ่เบิ่งแม่ยิ่งเขากำลังเปลี่ยนสูตรอยู่พี่ละ
มื้อนี้ลำเรื่องหยังเกาะ
เงาะ
เงาะป่า
งอปลาอันงอปลา4ต้นจำปาบ้าใบ เป็นอย่างนี้
กล้วยทอด
กล้วยทอด
เออ
ทอดกระถิน ทอดปลาปลา
ทอดผับปลา
ดีขอบคุณพี่ละเด้อ กล้วยทอด กล้วยทอดแถวกาสินแถวย่างตลาด บ้านข่อยเอิ้นขนมอันนั้นได้นี่ กระโต้
ตะโก้
มันดีดีเด้นี่
มัน
มันบ่
บ่เผือก
เอากระบอกแข้งเนาะ
อ้าว มาแล้วตัวนี้
อายุมื้อนี้มาแต่เว้น
อ๋อมาแต่เว้นว่าอย่ามาเว้นถอด3 ทุ่มกว่าแล้วสิ4 ทุ่มแล้วแม่
โอ้ยมาแต่เว้นพุ่น
โอ้
เพิ่นยันเสีย500
แต่ว่าหัวแต่เขามา
เออ
โอ้มาแล้วออกไปอีก
ก็เลยไปเฮ็ดสมหมูมากิน ผมใส่กินตำบักหุ่งขึ้นอยากผสมลักษณะนี้แพ้ท้องเส้นยากครับ
เมียได้อีก
ตลาด
โอ้ย อีหลงบ่ ไปดูก่อนนะ
ที่ลากินข้าวแล้วบ่ที่ลา
อุ๊ย อุ๊ย เงินมาจากไหนเนี่ย
ที่ลากินข้าวแล้วบ่
ยังครับ กินมา
อุ้ยมาสั่งโจกเห็ดเย็บมันกูโจก
กินแต่มาม่าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
อยากกินหมูกระทะจังเลย
ได้
มีหมูกระทะบ่ทางหน้า
ตัวละ
สวยนะ เออ
สวยก็ปีบอกว่าปีนี้มาเป็นตัวเอกเนาะ
โอ๊ย อีต่อเสียงมันคือแหบ
ควร
<laughs> ทำกันแบบนี้เหรอ <laughs>
อยู่ล่ะ
อ้าว แบบเขายังไม่เห็นเนาะ แฟนคลับ FC เขาไม่เห็นกัน
คนจะ รู้ว่าบ่
อันนี้มัน อะไรมันถุงน่องตะข่ายหรือเปล่า หรืออะไรอ่ะ
คนจะรู้ว่าบ่เป็นหญิงแท้
เขาสวดมนต์อะไรกันอ่ะทำวัดเย็นเหรอ อ๋อ
ลำเปิดงานหมออัศราเนี่ยเท่านี้
เหรอ
ไปดูสิ
เฮ้ยไม่ใช่ใหญ่กว่าโชว์สาวน้อยนั่นเหรอ
ใช่ใหญ่
โอ้
ของที่ว่าของเราใหญ่แล้วของเขาใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้วพี่ไปดูก่อนนะ ฮะ
ปิ้งซี่ซื้อมา10ใหม่
อุ่นไป เลิศเฮ้ยอ่ะ โอ้ยอีแม่ก็ฟ้อนงามแท้ อุ้ย สวยแท้แม่ไอ้อีแม่เนี่ยก็สวยแท้เนี่ย คือนางเอกหมอลำเลย งามเด้อ ไล่สีแฮง โชว์เปิดงานนะครับ ทางคณะเจ้าภาพนะครับ และคณะแม่บ้านมาเปิดงานนะครับ ของเราน่าจะต่อนี่อีกสี่เพลง สวัสดีครับ สี่เพลง
มาได้มาเมีย
สีชุดเขาเจ้างามๆ
สารพัด สารพัด
สีชุดเขาเจ้างามๆ ซะ ไปแต่มาตัดสีเป็นชุดพวกชุดฟ้อนเสิร์ฟลำเพลินให้ มีแต่ชุดงาม สีงาม
ต้อยหน้าต้อยหลังเขา
เนาะ อุ้ย ไปหาหยอกหมาน้อยพุ้น โอ้
เก็บว่าไง ครับความ
ป้อมคือ
ก็หลอดใหญ่นะ แต่จักหน่อยเนี่ย ไอ้เอาออกอยู่ มะขามจริง
ครับความไหม เก็บว่าไง
เลิศ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ